สวัสดีพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆและนานานักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ผมน้าต้อสายจ๊ากก็มาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำบางพระครับ หมายก็เป็นหมายเดิมครับหมายสันเขื่อนคันดิน คันหินครับข้างท่าตะควรครับ วันนี้ อากาศก็แจ่มใสดีครับ ที่ผมมาตกหมายนี้ประจำและมาบ่อยๆเพราะว่าปีนี้อ่างเก็บน้ำบางพระน้ำค่อนข้างจะเยอะครับเลยหาหมายที่ลงยากครับ ก็มีหมายแถวๆนี้ครับที่เป็นหมายมหาชนครับปลาก็พอมีตัวให้ตกครับ ยังไงก็มาติดตามรับชมครับว่าวันนี้จะได้ปลาไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวมีการย้ายหมายแน่ครับวันนี้ เราติดตามรับชมครับ มาแล้วครับปลาตัวแรกปลาตะเพียนครับ ไซส์สวยๆนะครับ กินสองคันพร้อมกันเลยครับตะเพียนครับ ไม่ใช่ครับกินปลานิลน้อยครับตัวนี้ ปลานิลน้อยครับปลานิลน้อย ไม่ติดครับ หลุดครับหลุด ปลานิลครับปลานิลครับมาแล้วครับปลานิลตัวแรกครับ มาแล้วครับปลานิลตัวแรกครับ อ้าวหลุดไปแล้ว ห้าคันครับไม่ทันเลย ครับปลาตะเพียนครับ มาแล้วครับปลานิลตัวแรกครับ ไซส์ก็หกเจ็ดขีดครับไซส์สวยๆครับ ครับช่วงเช้าๆก็จะเป็นปลาตะเพียนครับปลารับแขก มาตรฐานมากเลยครับ ผมทำ
สวย สวยมากครับ
ทำซุ้มแล้วก็จ้างเด็กเอ็นโคโยตี้มาเต้น
อะนะ
อ่าเดินหนีไปงั้นเดินลากว่าวไว้เท่าไหร่ฮะ
ปลากินทีเผลอตลอด
นั่งเป้าไม่กิน
นั่งเฝ้าไม่เคยแก่เราเดินหนีเดินเดิน เข้า
ไม่
ผมก็เลยเทไปแล้วโทรศัพท์
ที่สาม
ว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวานอยู่เนาะ
เออครับกินสามแล้วเนี่ย
โอ้
กินสามไม่ได้สอง
ยาก็ไม่มี
ถึงเนี่ยมันไม่อันนี้อันเดียวเนี่ย <laughs> อันเดียวเนี่ยนึกว่าจะไม่ไม่มีที่เอามาสายไง
ส่งลูกเรียนเนี่ยสาย
มาครับปลานิลตัวที่สองครับ
มาสายเลยวันนี้
ใช้สวยๆครับ
โอ้ย
มาย้ายมานี่มาอยู่ที่กันเนี่ย
เกือบไปกินซะ โคตรนินเลย
น้าลงวะครับ
เออลงรถครับลงเลยเอาเลยเอาเลย
วันนี้ว่าจะครึ่งวันเนี่ยทักมาว่าไป
เออพอดีละเจ้าของบ่าเขามาเครื่องมือละ
ครับ
ตอนบ่าย
มาโต้งเหรอ
ไงน้าโต้งครับ
เออ
ว่าจะครึ่งวันไม่ไม่ไม่ทันแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืมไม่เชื่อหรอกมันก็ตัวเท่ากันนั่นแหละมีเล็กมีใหญ่นั่นแหละ
ทางนี้กินตัวใหญ่
มาเหมือนกันวันนั้นวันตัวใหญ่ตัวฝ่ามือยังมีเลย นั่นน่ะคนนั้นน่ะเฮียเนี่ยคนนี้ก็ยังได้เลย อือ อ่ะ ตาเขาตาเขาเลยว่า เนี่ยเขาดีแล้ว ยูทูบเบอร์สร้างช่อง
ปลามันชอบกล้องเปล่า
แต่ครับก็ครับ
เอ้ยมาหัวก็มาบ่ โอ้ยว่าส่งลูกนักเรียนก็มาเศร้าได้ว่าแม่ มากับมาตัว ผมไม่ได้ไปส่งนี่หัวก็มาส่งแล้วก็ จะจีแล้วก็มาเนี่ย พอส่งแล้วของขึ้นรถขับมาเลย จักโมงอะแปดโมงหรือบ้างเนี่ย
เออโอ้
เออนั่นนี่บ่อยู่ประมาณนี้แหละปลายมือได้ได้คุยกับเมียกับอันนั้นนี่เฮ็ดอันนั้นอันนี้เนี่ยแหละ
ต้องลงไปข้างล่างเลย
สองหาง ตัวละลูกควรมันวะ
เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เนาะ
เมื่อวานกองมาเยอะแล้วไงวันนี้ขอมา
พอมาซ้ำนะ
ขอมาซ้ำหน่อย
เหยื่อยังไม่แตกเลยเหยื่อไม่แตกปลาแดกยัด
ก่อนครับ
โอ้
ให้มันลอยก่อน เอา
โอ้ย
โอ้ยเหยื่อยูทูบเบอร์เหยื่อขับเทพแล้ว
ไม่เทียบหรอก ผมก็เหยื่อบ้านๆนะ
สุดยอดแล้ว
ยิ่งตอนนั้นเล่นแข็งหลุด เอาอุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย เข้ายากเกินนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็น
เย็นๆนะให้มันลอยตัวก่อน
ได้เงี้ย เยื่อ เยื่อดีปลาปลาแดกนี่ก็เป็น
มันจะไม่
ไอ้ยับ
เอาเอาสวิงออกก่อน
น้ำเย็นเย็นเย็นเขาบอก
ใช้สวิง
ไม่ดี พวก ธรรมดาแล้ววันเทียนหนึ่งก็จบไปเลย
ขอบคุณครับ สามขีดถึงเปล่า
ถึง ทำไมยังไม่ถึงหลัก
ของเจ้าสั้นดีวะ มาคนละตัวแล้วโอ้โหตก
หลักห้าเลย
ไม่ถึงหรอกลุงนี่ครับมาแล้วครับตัวที่สามครับ น่าจะถึงโลครับอ่าขอบคุณนายามากครับนี่ครับโอยานะครับนี่จันยา
อุ้ย
โอ้โหเกือบหลุดสายครับเข้ากับสวิงหลุดไปเลยนั้น ถ้าเล่นหนักๆหลุดไปแล้วนี่ นี่ครับ มาแล้วครับหางที่สาม เทียบกับฝ่ามือครับ สวยๆครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้ วันนี้มีเวลาได้แค่ครึ่งวันครับ มาดูผลงานกันครับ ได้กี่หาง
อ้าวดึงแม่โอ้ตาย
นี่ครับ
ดึงมาพอเป็นแล้วนี่
ปลานิลครับ ใส่สวยๆครับ สามหาง ขณะนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงครับเที่ยงวัน เรามีเวลาตกแค่ครึ่งวันครับมาดูผลงานรวมของเราวันนี้ครับก็จะมีปลานิลครับไซส์สวยๆครับ ได้สามตัวครับ กดไปห้าทีครับ หลุดไปสองตัวครับ อัดมาถึงบาร์แล้วหลุดครับ ทั้งสองตัวเลย ได้แค่สามตัวครับ ยังไงก็ยังพอได้อยู่ครับวันนี้ไม่ถือถือว่าไม่แห้วครับ ฝากน้าๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดติดตามน้าต้อสายจ๊ากด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ